หากต้องการสั่ง E-book เรื่องความทรงจำเมื่อเจอผี สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ที่ต่ายได้ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะ เล่มละ 199 บาทเอง อุดหนุนผลงาน E-book ความทรงจำเมื่อเจอผีของต่ายกันด้วยนะทุกคน
วิธีการแบบว่าเปลี่ยนสายอาชีพนะ ตอนนี้ต่ายก็เลเวล 70 ละ โอ้ย ถ้าเปลี่ยนทีนี่คงจะจนนะ เดี๋ยวต้องเพิ่มเงินก่อน จะไม่มีเงินโกติดตัว เข้าไปที่แผนที่โลกนะ มันจะอยู่มุมขวา ที่เป็นตัวเลข 200,234 ลูกน้ำ 301อะนะ ขวาบนสุดนะ แล้วก็กดไปที่แผนที่โลก1ครั้ง เลือก Academy Castle นะ แล้วก็เลือกอันบนสุดเลย พิเศษบริการเปลี่ยนอาชีพ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะอยู่ข้างบนนะ อยู่ติดกับแว่นขยายเลย ตัวละครมันก็จะวิ่งไปหา NPC อัตโนมัตินะ พอวิ่งมาถึงปุ๊บเราก็กดไปที่ย้ายตำแหน่ง ลองเล่นริปเปอร์ดูนะ นักเวท ในเกมมันก็จะเปลี่ยนอาวุธให้อัตโนมัตินะ ตอนนี้ก็เป็นนักเวทละ
My name is Mai Sakatoku.
พลังลบก็กากเหมือนเดิมนะ 58,000
Senpai will take good care of you.
จะกดเปลี่ยนอาชีพกี่ครั้งก็ได้นะ บางทีถ้าเกิดเราเล่นนักเวทแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย ก็กลับไปเล่นสายอื่นได้ ทุกครั้งที่เปลี่ยนก็จะใช้เงินในเกมเป็นเงินโกนะ ไอเหรียญทองทองเนี่ยใช้ประมาณ 300K ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เปลี่ยนอาชีพสำหรับตัวละครในเกมนี้ จริงๆ ถ้าเราเลเวล 70 แล้วมันจะปลดล็อกตัวละคร fighter กับนักเวทนะ คืออันเนี้ยนะ fighter robot กับนักเวท แต่ถ้าเราเลเวลไม่ถึง 70 เราอยากจะเปลี่ยนเป็นโมราซามะ Falcon Assassin หรือว่า Soul Dancer ก็แล้วแต่เรานะ Soul Dancer นี่เท่าที่เล่นมาจนเลเวล 70 แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสาย heal อะ heal เพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ย ก็จบการรีวิวการเปลี่ยนอาชีพสำหรับในเกมนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ
รับงานตัดต่อคลิปสนใจติดต่อได้ที่ Line @tye69 อย่าลืมแอดไซน์หน้า ID ด้วยนะ